นี่คือว่าวสกายแลบ นี่ที่บ้านน้องสะครับ ทุ่งนาบ้านปู่ย่ามาน อันนี้เป็นว่าวของอบตสุขสันต์ครับสกายแลบ ยังไม่ ค่อยติดลมเท่าไหร่ครับ เสียงสนู ในอากาศยามเย็นที่ทุ่งนาครับ ที่บ้านน้องสะตำบลชาวพัฒนาอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ อืมหลังเกี่ยวข้าวครับ บรรยากาศยามเย็น มาเร็ว มาให้อาหารปลาทับทิมเร็ว ปลาทับทิม ไม่เคยกินอาหารแบบนี้ครับ ครั้งแรกที่เอามาให้